อ่ะเราเดินทางมาถึงรองคู่เอกนะครับไฟแดงซุปเปอร์บอย ต.สุรัตน์ฝ่ายน้ำเงินสะเดาทองนุ้ยสี่มุมเมืองครับหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์ครับคู่นี้
สะเดาทองนั้นโต้ทุกเม็ดนะครับทั้งหมัดทั้งศอกนี่แหละครับคอยบวกอยู่ตลอดแหละครับ
โอ้โหนี้อาวุธมวยแกเยอะมากครับสะเดาทองมาเท้าเข่าศอกแกมีหมดเลยนะครับอ้าวติดตัวแล้วครับเครื่องติดแล้วตีเจ็บไหมซูเปอร์บอยตีเจ็บไหมมาตอนนี้ บิดกันไปบิดกันมาใช้พละกำลังกันเยอะมากครับในยกที่สามครับ
อ่าโอ้โหสะเดาทองซุปเปอร์บอยไปเข้าไปสะเดาทอง มาตอนนี้มัดไล่แขนแต่งตัวสู้กันอยู่ครับมาแต่ว่ามาทวงท่ามันตีกันไม่ได้เอามากลางโอ้โหดูครับ โอ้ยมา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 ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับแหมขมำไปหน่อยนึง
ดูโดนลำตัวเข้าไปนะทิ่มลำตัวเข้าไปนี่ทำท่าจะช้าลงไปเหมือนกันนะครับซุปเปอร์บอยสะเดาทองเริ่มจะโชว์ความแข็งแกร่งนะครับดันเข้าสู้เลยนายเอาแต่ไม่ถนัดกรรมการต้องแยกก่อนนะครับ
โอ้โหวันนี้นี่แกมาครบเครื่องเลยครับสะเดาทองครับ อ่ะเนี่ยครับพยายามจะแทงแล้วก็ตั้งไว้แต่ว่าซูเปอร์บอยนี่เป็นประเภทแรดเรียกพี่นะครับยิ่งเจ็บแกยิ่งเดินครับแต่ว่าเดินแล้วจะทำได้หรือเปล่าครับอ่ะสะเดาทองตั้งรับบนไปครับแข้งโอ้โหมาเตะตัวเอียงเลยครับอ่ะตั้งเนี่ยครับว่าวันนี้กลายเป็นมวยที่ชกยากมากๆครับสะเดาทอง
อ่าฮะอ่ะ มาเป็นโจทย์ให้ไฟแดงซุปเปอร์บอยต้องแก้แล้วครับอือดูว่าก่อนจะถึงตัวแกก็ตั้งไว้คาไว้เสียบเอาไว้แบบนี้ครับอือนี่ครับ มาไฟแดงไฟแดงต้องเสริมหมัดเสริมศอกของหนักของแรงมาแล้วต้องมาแล้วครับอือแต่ว่าดูดูครับโอ้โหทำแกยากจริงๆครับ
โอ้โหพอเตะได้นี่ก็ตั้งเอาไว้เลยนะครับซุปเปอร์บอยเองก็พยายามจะฮึดอย่างเต็มที่นะครับไม่ท้ออยู่แล้วนะครับหลายๆไฟต์นี่ก็พลิกชนะท้ายๆเหมือนกันนะครับซุปเปอร์บอยมาดูว่าไฟต์นี้จะทำได้หรือเปล่า อยู่ที่สะเดาทองด้วยนะครับไม่มีตกใจด้วยนะครับไฟต์นี้อาวุธนี่ถือว่าหลากหลายนะครับทั้งแข้งทั้งหมัดทั้งศอกนี่โอ้งัดหมด โดยเฉพาะลูกเตะนี่ครับขวางแล้วก็ตั้งเอาไว้เลยนะครับ
อือหือ แหมเหลือเชื่อเลยนะครับวันนี้ต้องบอกว่าสะเดาทองแกชกแบบ ว่าสบายๆเลยอะครับ คือเก็บกันอาวุธอยู่หมด
ยังไม่ยอมนะครับซุปเปอร์บอยทีมงานนี้กำชับมาเลยนะครับหมัดศอกเป็นคำตอบสุดท้ายแล้วนะครับออกมานี่ไล่สาวแต่ก็ยังทำอะไรไม่ได้นะครับวันนี้ถือว่าชกได้ดีชกละเอียดเหลือเกินนะครับ
เก่งมากเลยนะครับวันนี้สะเดาทอง โอ้โหรุกลับนี่ครบเครื่องเลยครับ อ่าซูเปอร์บอยนี่สดมาตลอดนะครับวันนี้เจอ โอ้โหลูกจุกจิกของสะเดาทองเข้าไปปวดหัวครับ
น้ำเงินครับน้ำเงินนี่ครับสะเดาทองนุ้ยสี่มุมเมืองครับโอ้โหวันนี้โชว์ฟอร์มเฉียบเลยครับ